สิบนิ้วอยู่ไหนสิบนิ้วอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายใจ มาเจอกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราก็ยังเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยเศรษฐกิจพอเพียงอยู่นะคะสำหรับวันนี้ Kru NAN ก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เด็กๆได้ทำกันค่ะ ก็คือการปลูกถั่วงอกนะคะวันนี้คุณ Kru NAN จะพาเด็กๆปลูกถั่วงอกเด็กๆอยากรู้อุปกรณ์และขั้นตอนกันแล้วงั้นเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีอุปกรณ์ หรือขั้นตอนการทำเนี่ยอย่างไรบ้างอ่าอุปกรณ์นะคะที่หนึ่งเลยก็คือ กระดาษทิชชู่นะคะอ่าที่สองก็คือ เมล็ดถั่วเขียวจะมีลักษณะเมล็ดเล็กๆเป็นสีเขียวนะคะเมล็ดถั่วเขียว อันที่สามก็คือ น้ำเปล่าค่ะน้ำน้ำที่เราจะใช้ในการ ลดลงไปใน พืชต่างๆต่อไปอุปกรณ์ในการปลูกถั่วงอกวันนี้คุณ Kru NAN ใช้แก้วพลาสติกนะคะอ่าเรามาดูขั้นตอนเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งเด็กๆก็นำอุปกรณ์อ่าก็คือแก้วพลาสติกที่เราเตรียมไว้อ่ามาเตรียมไว้เพื่อที่จะปลูกถั่วงอก ที่สองหยิบกระดาษทิชชู่ขึ้นมา จุ่มลงไปในน้ำที่เราเตรียมไว้ค่ะอ่าจุ่มลงไปเลย จุ่มลงไปเลยนะคะ อ่าพอประมาณ ขั้นตอนที่สองนี้นะคะ แล้วเราก็วางทิชชู่ลงไปในแก้วที่เราเตรียมไว้นะคะ ต่อไปขั้นตอนที่สาม เราก็จะนำเมล็ดถั่วเขียวใส่ลงไปในกระดาษทิชชู่เปียกที่เราใส่ลงไปในแก้วอ่า คุณ Kru NAN จะเตรียมเมล็ดถั่วเขียวให้เด็กๆคนละกี่เมล็ดไม่รู้ให้เด็กๆไปนับเอาเองแต่ตอนนี้เรามานับดูก่อนสิคะมานับหนึ่งถึงสิบพร้อมกันคุณ Kru NAN จะหย่อนทีละ จำนวนตามที่เด็กๆนับนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบคุณ Kru NAN เตรียมเมล็ดถั่วเขียวไว้ให้เด็กๆไปปลูกคนละเท่าไหร่คะ สิบเมล็ดนะคะอ่าสำหรับขั้นตอนการปลูกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะมารอดูการเจริญเติบโตของเขาจะใช้ระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม คืนนะคะจากเมล็ดถั่วเขียวก็จะกลายเป็นอะไรคะ ถั่วอะไรเอ่ยถั่วงอกนั่นเองเดี๋ยวเรามาคอยดูผลงานของตัวเองกันนะคะอ่าคุณ Kru NAN ก็อยากดูผลงานของเด็กๆเหมือนกันอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเขาจะใช้เวลา ในการงอก สองถึงสาม วันหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับวันนี้อ่า เด็กๆเตรียมตัวทำเลยนะคะ อ่า เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ